สวัสดีครับผมนายเมธัส เทพวงศ์ชม24073วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของสายพานลำเลียงโลหะ ฝั่งซ้าย Dobot ฝั่งซ้ายเราจะกำหนดให้ Dobot หยิบชิ้นงานมาวางที่ station โดยเราจะกำหนดให้จุดวาง station เป็นพิกัดเดิม เราจะเปลี่ยนแค่พิกัดจุดสตาร์ทของชิ้นงาน ส่วน Dobot ฝั่งขวา เราจะรอให้ชิ้นงานเคลื่อนที่มาถึงที่เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ แล้วเริ่มทำงาน หยิบชิ้นงานมาวางที่จุด stop ส่วนตรงสายพานลำเลียงชิ้นงาน เราจะใช้ Optical ตรวจสอบ หากมีวัตถุสายพานจะเริ่มทำงาน แล้วที่กั้นจะหน่วงเวลาและยกขึ้น และหากนำทุกกระบวนการมารวมกันทั้งหมดจะเป็นไปตามคลิปวิดีโอต่อไปนี้ครับ ขอบคุณครับ